ในคลิปที่แล้วผมทำคลิปไปว่าปล่อยบ้านเช่าได้ยิว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หลายคนไม่เชื่อ หลังนี้ปล่อยไปละ <laughs> นี่เงินปล่อยเช่าบ้านฮะ
ได้คอนเทนต์วิ่งตามโจรมา
อ่ะผมซื้อมาสองหลังหลังเนี้ยปล่อยไป สามหมื่นหนึ่ง ส่วนอีกหลังหนึ่งตรงนู้นเนี่ย อีกหลังหนึ่ง <laughs> ที่อยู่บ้านตรงนู้นถัดไปเนี่ยปล่อยได้ สามหมื่นสามพัน ค่าเช่านะ สามหมื่นสามพัน ต่อเดือนเออซึ่งบ้านซื้อมาราคาประมาณสามล้านสองดังนั้นถ้าตีเป็นยิวจากตัวของราคาบ้านเลยอะอ่ะตีว่าค่าเช่า สามหมื่นสองพัน แล้วกัน สามหมื่นสองพัน คูณ สิบสอง หารด้วยสามล้านสองจะได้ยิวตกอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะเป็น rental yield เนาะซึ่งเอาจริงๆตัวนี้ยังไม่ได้รวมตัวของค่าตกแต่งนี่ให้ดูห้อง สวยงามไหม <laughs> อ่ะรวมค่าตกแต่งอีกประมาณ ห้าแสน ต้นทุนของเราจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อสามล้านเจ็ดซึ่งต่อให้เป็นสามล้านเจ็ดเนี่ยยิวมันก็ยังสูงอยู่ดี ขอเครื่องคิดเลขหน่อยมุกกดให้หน่อยเอาเป็นอ่ะถ้าเกิดเราต้องการดูยิวจริงๆที่แบบรวมพวกค่าตกแต่งอะไรพวกนี้ซึ่งมันอาจจะช่วยทำให้เราเพิ่มค่าเช่าได้ด้วยความสวยงามของบ้านใช่ปะ
ต่อเติมด้วยนะอันนี้ไม่ใช่แค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว
อ่ะอ่ะอ่ะมีมีต่อเติมหลังบ้านใช่ไหมมีตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ซื้อโต๊ะทีวีนู้นนี้นั้นเนี่ยสวยงามสวยงาม นี่เข้ากองซะ
ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านค่ะ
ใช่ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้าน อ่านี่ นี่ต่อเติมหลังบ้านด้วยนะมีหลังคา ก็พอเราแต่งให้มันสวยขึ้นมันก็ปล่อยได้แพงขึ้นอ่าค่าตกแต่งทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาท ถูกปะ รวมรวมทั้งหมดเลยเราแบบแต่งให้ดีมากคิดเป็นยิวแบบ real yield อ่ะ yield จริงๆอ่ะเท่าไหร่นะก็ต้องเอาอ่ะคำนวณใหม่คือไม่ใช่สามล้านสองแล้วเราต้องบวกต้นทุนไปอีก ห้าแสน ถูกปะกลายเป็นสามล้านเจ็ด
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน มันมีคนไม่เชื่อมันมีคนไม่เชื่อว่ามันได้เยอะขนาดนี้ซึ่งไม่เป็นไรฮะไม่ต้องเชื่อฮะ ผมดมเงิน ดมเงินยิว สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางคนไม่รู้ก็คือยิวอสังหาที่เราเรียนเรียนมาปกติมันจะอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ อะพวกเวลาเราซื้อคอนโดปล่อยเช่าอะไรพวกนี้มันอยู่ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่เราทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเกินเกินทฤษฎีไปเยอะมาก ต้องพูดอะไรต่อไหม เอาไปว่า เอาเป็นว่า ไม่ต้องเชื่อฮะ ไม่ต้องเชื่อฮะผมดมเงิน ไม่ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องซื้อตามด้วยผม ผมเดี๋ยวผมเครดิตเหลือเดี๋ยวผมซื้อหลังต่อไป หอมหอมเงิน
ถามเลย
<laughs> อินเสิร์ตภาพเงินด้วยตอนรับเงินสด เงินอ่ะแต่ว่าก็ต้องบอกเอาไว้เนาะว่าจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็มันมีความเสี่ยงเพราะว่าไอ้อย่างสองหลังของเราเนี่ย
ใช่อะค่ะความเสี่ยงก็คือมีหลังหนึ่งที่ปล่อยได้สามหมื่นสามอันนี้ใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ปล่อยได้ส่วนหลังเนี่ยสามหมื่นหนึ่งใช้เวลาสองเดือนครึ่งจะปล่อยได้ซึ่งปกติคอนโดอ่ะมันต้องปล่อยได้ภายในเดือนหนึ่งหรือสองเดือนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะกว่าปกติ
อืม
ก็ต้องดูว่ารับแบกค่าผ่อนบ้านได้หรือเปล่า
อ่ะเอาไปว่าฉันไม่ได้ชวนทุกคนมาติดดอย ซื้อบ้านเอาไปว่าถ้านายจะซื้อหรือลงทุนเนี่ย นายจะต้องแบบอย่างน้อยควรต้องมีรายได้มากพอที่จะ cover ถ้าเกิดมันไม่มีผู้เช่า อืมนึกออกใช่ไหม ผ่อนเองจริง ๆ ก็คือประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนาะ
ใช่
ก็ก็นายต้องมี liquidity ถึงจะ
อืม
ถึงจะควรทำอืมนายต้องมีแบบกระแสเงินสดมี cash flow แต่ถ้าเกิดนายมีทั้งกระแสเงินสดมีเครดิตด้วย ทำก็ ดี เพราะได้เงินฮะ หอมเงินหอมเงิน
อ๋อ
<laughs> นี่ให้ดูจานเลย